สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันแล้วนะครับกับช่อง Thaworn Channel ครับ วันนี้มาแนะนำเมนูแกงส้มไหลบัวครับนี่ไหลบัว ไหลบัวอ่อนๆเลย ก็จะมีส่วนผสมก็คือ พริกแกงก็คือจะมีพริกแห้งอันนี้ครับ พริกแห้งเราครับ พริกแห้ง หอมแดงกระชายครับกระชาย แล้วก็ ใส่รากผักชีลงไปหน่อย แล้ววันนี้เราใส่ เป็นปลาช่อนครับเป็นปลาช่อนนี่ปลาช่อนเราใช้ปลานิลโขลกน้ำแกงครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาต้ม ปลานิลก่อนเพื่อจะไว้โขลกน้ำแกงแล้วเราก็จะมาปรุง พริกกัน แล้วเราก็เอาปลานิลนะใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราช่วงที่เราต้มปลาเราก็มาหั่น หั่นพริกมามาทำพริกแกงนะครับ พริกวันนี้เราใช้เป็นพริกสองสองชนิดเลยพริกใหญ่พริกเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็ก เม็ดใหญ่จะทำให้สีสวยเวลาเราแกงออกมาแล้วเม็ดเล็กจะทำให้เผ็ด อันนี้ก็ ใส่พริกลงไปพริกเม็ดเล็กเม็ดเล็กเราไม่ต้องหั่นเพราะว่าเราปั่นง่าย แล้วก็ใส่หอมแดงที่เราเตรียมไว้ครับใส่ลงไปเลย ก็ใส่ลงไป ใส่สักห้าหัวพอแล้วก็ มารากผักชีนะครับ รากผักชี รากผักชีใส่สักสองรากพอถ้าใส่เยอะแล้วเดี๋ยวมันก็จะฉุนนะครับ ให้ รากผักชีครับ แล้วก็ใส่ กระชายลงไปด้วย แล้วก็ใส่กะปิลงไปเลย ปิลงไป ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ใส่ลงไปในนี้เลย ก็ช่วงนี้เราก็ใส่น้ำลงไปด้วยเพราะเราจะได้ปั่นง่ายๆน้ำก็เอาแค่ท่วมเนี่ยครับ ท่วมนี้พอ ท่วมนี้เลย อันนี้เราก็จะมาปั่นพริกแกงกันเลยนะครับ ครับอันนี้เราก็จะมา เด็ดไหลเลยนะครับวิธีเด็ดไหลก็คือ เราต้องใช้หักเอาถ้าเราไปเอากรรไกรตัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีใยอันนี้เราก็เด็ดให้ ให้ผู้ชมได้ชมนะครับว่าวิธีเด็ด อ่ะอันนี้เราก็ได้ พริกแล้วได้ปลาแล้วเราก็จะมาโขลกน้ำแกงกันครับ อันนี้ก็ใช้เป็นปลานิล ใส่ลงไปในน้ำพริกเลย แล้วก็เอามาปั่นนิดนึง แล้วก็มาคน แค่นี้พอครับ ถ้าปั่นนานปลามันจะเละครับ เราก็ปั่นแค่สองนาทีพอ แล้วเราก็เอา เปิดไฟ ใส่ลงไปในหม้อเลยครับ นี่เราก็ให้ น้ำเดือด เดี๋ยวพอน้ำเดือดปั๊บ เราก็จะใส่ เราก็จะใส่ไหลบัวลงไปนะครับ ช่วงที่เรารอนี่เราก็มาทำ ส้มมะขามให้อ่อนก่อน อันนี้เดือดแล้วเราก็เอาใส่ลงไปเลย เดือดแล้วเราก็ใส่ ปลาลงไปเลยครับ อันนี้เราไหลบัวแกงส้มใส่ปลาช่อนนะครับ เราก็ ใส่ปลาลงไปเลยครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ หกคนนะครับ ได้เลยครับ สบายๆ ข้าวสวยร้อนๆ ช่วงที่เราใส่ปลาลงไปเนี่ยก็อย่าไปยุ่งเลย ให้อย่าไปคนเลย แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวปลาเนี่ยมันจะคาว เดี๋ยวเราปิดปิดฝา เดี๋ยวรอไว้สัก สามสี่ นาทีอะครับ แล้วก็เราก็มาดูว่า ปลาสุก ไหลบัวสุก เราก็จะเติมส้มขามลงไปปรุงรสนะครับ อ่า นี่ก็ผ่านไปประมาณ สามสี่ นาทีแล้วครับ เราก็มาดูว่าเนี่ยปลาก็จะสุกอย่างเงี้ยครับ ถ้าปลาสดเราจะรู้เลย ปลาสดจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ อันนี้ช่วงนี้เราก็มาปรุง ส้มมะขามใส่ได้เลยครับ ทำไมเราต้องใส่ส้มมะขามที่หลังแกงส้ม เพราะว่าจะได้ไม่ไม่ไปรัด ไหลบัว ทำให้แข็งนะครับ อันนี้ก็ พอไหลบัวสุกแล้วเราก็ใส่เลย แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อย เดี๋ยวให้มัน ให้ออกหวานนิดๆแกงส้มก็มีเปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ด เปรี้ยวต้องมาก่อนเลย แต่ก็ปรุงรสชาติได้ตามใจชอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ อร่อยครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ อันนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย แกงส้มไหลบัวใส่ปลาช่อนนะครับ น่าทานมากเลยครับ ครับพร้อมเสิร์ฟเลย เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะครับ ชิมน้ำก่อน ชิมน้ำ อร่อยครับ มันแบบ ลงตัวเลยครับ มันเปรี้ยว เปรี้ยวแล้วก็ออก เค็มหวานเผ็ด มันจะอยู่ในในเป็นแกงส้มเลยครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือมีปลาเค็มสักหน่อยก็จะ อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชิม ไหลบัวกันว่า นี่ครับ น้ำมันจะ ซึมเข้าไปอยู่ในไหลบัวครับ อร่อยมากเลยครับ อร่อย ก็ ถ้าใครจะจะทำตามก็ทำได้นะครับแกงส้ม ไหลบัวใส่ปลาช่อน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Thaworn Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ